สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DK Ride Review ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับโลกของรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นล่าสุด วันนี้เราจะพาไปชมรถ SUV ที่กำลังมาแรงจากโตโยต้านั่นก็คือ 2026 Toyota Corolla Cross รถที่ผสมผสานความสปอร์ตความกว้างขวาง และเทคโนโลยีอัจฉริยะไว้อย่างลงตัว Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูแข็งแกร่งและหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกเส้นทาง เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโค้งมนแต่ยังคงความบึกบึนของ SUV ขนานแท้ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED แบบ signature ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นยามค่ำคืน ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้กว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้หนังคุณภาพสูงพร้อมงานประกอบที่ประณีต แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจาก JBL ให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยก 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านสมรรถนะ Corolla Cross 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร Hybrid Generation ล่าสุดที่ให้พละกำลังสูงสุด 140 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดทันใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ ECVT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยโตโยต้าระบุว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อให้เลือกตามความต้องการของผู้ขับ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ Corolla Cross 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบไฟสูงอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงพิเศษ ด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติมใน Corolla Cross 2026 ยังมีระบบสตาร์ทรถและเปิดประตูแบบ Smart Entry พร้อม Push Start ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน อีกทั้งยังมีหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนและดูทันสมัยสุดๆ การขับขี่ของ Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับผ่านถนนขรุขระ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างมีประสิทธิภาพด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบและสบายตลอดการเดินทาง โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 คือ SUV ที่ครบเครื่องในทุกด้านทั้งความสวยงามความสะดวกสบายสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างดี เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ทั้งประหยัด แข็งแกร่งและมีสไตล์รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลกก่อนใคร และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปของ DK Ride Review ขอบคุณที่รับชมครับ